สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดุษฎีนาคเรืองนะคะ มาในรายวิชาของหลักการบริหารธุรกิจ มานำเสนอแนวคิด เกี่ยวกับการบริหารธุรกิจในด้านการเงิน การจัดการ การบริหารทรัพยากรมนุษย์ และการผลิตค่ะ สำหรับวันนี้เนี่ยเราจะได้พบสิ่งดีๆ เกี่ยวกับความรู้ทั่วไป การได้เรียนรู้เทคนิควิธีการทำอย่างไรถึงจะให้ธุรกิจขนาดย่อมเช่นวิสาหกิจชุมชนนะคะ ประสบความสำเร็จแล้วก็อยู่รอดได้ในสถานการณ์ปัจจุบัน ซึ่งวันนี้เราจะได้ไปพบกับวิสาหกิจชุมชนจังหวัดปัตตานี เชิญตามมาเลยค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ Banana House อำเภอโคกโพ จังหวัดปัตตานี หรือวิสาหกิจชุมชนบ้านกล้วย ขอแนะนำให้รู้จักกับคุณมารินีสลัมมาดซึ่งเป็นนักวิชาการส่งเสริมเกษตรชำนาญการ เรียนเชิญพบทางนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะน้องย
สวัสดีค่ะอาจารย์บีท
ู ค่ะ วันนี้จะขอพูดคุยเกี่ยวกับวิสาหกิจชุมชนของจังหวัดปัตตานี ถึงบทบาทหน้าที่ในการสนับสนุนค่ะ
ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก็ต้องขออนุญาตให้ความหมายของคำว่าวิสาหกิจชุมชนก่อนค่ะ วิสาหกิจชุมชนก็คือ community enterprise นะคะ ซึ่งก็หมายถึงกิจการของคนในชุมชนค่ะ ซึ่งจะเป็นการผลิตก็ได้ การบริการก็ได้ หรือแม้กระทั่งกิจการอื่นๆก็ได้ค่ะ แต่จะต้องเกิดขึ้นจาก
อืม
คณะทำงานหรือว่าคณะบุคคลที่อยู่ในพื้นที่เดียวกันนะคะ ก็คือในชุมชนที่มีความผูกพันมีวิถีชีวิตด้วยกันนะคะ ซึ่งมารวมตัวทำไม ก็มารวมตัวเพื่อที่จะประกอบกิจการอะไรขึ้นมา เพื่อที่จะพึ่งพาตนเองได้นะคะ แล้วก็เป็นหนึ่งในรายได้ที่จะก่อให้เกิดชุมชนของเราค่ะ หรือง่ายๆเลยก็คือวิสาหกิจชุมชนก็คือการประกอบนะคะ กิจการเพื่อจัดการทุนของชุมชนอย่างสร้างสรรค์แล้วก็พึ่งพาตนเองได้คำว่าทุนนี้นะคะ ไม่ใช่แต่ว่าเรื่องเงินอย่างเดียวเนาะ
อ๋อค่ะ
มันก็จะหมายรวมไปถึงวัตถุดิบที่อยู่ในชุมชนนะคะทรัพยากรที่เรามีอยู่ทุนทางสังคมทุนทางวัฒนธรรม
อืม
ทั้งหมดนี้ก็กลายเป็นว่าเป็นต้นทุนที่เรามีอยู่ในชุมชนเรามาวิเคราะห์มาคิดดูว่าเราจะประกอบกิจการอะไรชุมชนเพื่อให้ก่อเกิดรายได้อย่างสร้างสรรค์ขึ้นมาค่ะ
อืม แล้วทิศทางการพัฒนาวิสาหกิจชุมชนโดยภาพรวมกับของจังหวัดปัตตานีเนี่ยมีทิศทางเปลี่ยนแปลงจากเดิมอย่างไรบ้างคะ
ค่ะวิสาหกิจชุมชนของปัตตานีนะคะ ถ้าเรามีการแบ่งก็จะได้เป็นสองหมวดใหญ่ๆก็คือในเรื่องของวิสาหกิจชุมชนขั้นพื้นฐาน
ค่ะ
กับวิสาหกิจชุมชน สู่การแข่งขันนะคะ
อื
ก็คือแบบก้าวหน้า
ม
ซึ่งสองกลุ่มนี้โดยปัตตานีโดยภาพรวมส่วนใหญ่จะเป็นแบบพื้นฐานค่ะ
อื
เนื่องจากว่าด้วยผลผลิตการแปรรูปของเราเนี่ยเราก็จะเน้นวิสาหกิจในเรื่องของการแปรรูปอาหารนะคะ
ค่ะ
แล้วก็นอกจากนี้แล้วก็จะมีในเรื่องของภาคบริการด้วย
ค่ะ
เมื่ออดีตปัตตานีนี่นะคะ ก็จะเน้นในเรื่องการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร แต่ในยุคปัจจุบันมีการเปลี่ยนแปลงไปเลยค่ะเพราะว่าเรื่องของเศรษฐกิจณปัจจุบันเรื่องของโลกปัจจุบัน
อืมอืม
ภาคบริการจะมามีส่วนเยอะมาก
อืมอือๆ
เพราะฉะนั้นปัตตานีก็จะเริ่มนะคะ2ปีให้หลังเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของวิสาหกิจชุมชนภาคบริการเยอะเรื่องของท่องเที่ยวเชิงเกษตรก็เยอะเช่นเดียวกันค่ะ
อืม มีความน่าสนใจนะคะอืมค่ะและนอกจากนั้นเนี่ยบทบาทสำคัญที่นอกเหนือจากที่เล่ามาที่ช่วยสนับสนุนวิสาหกิจชุมชนมีอะไรเพิ่มเติมอีกบ้างคะ
ใช่ค่ะ ค่ะขออนุญาตเล่าตรงนี้นะคะว่าสำนักงานเกษตรจังหวัดนะคะก็จะขึ้นตรงกับหน่วยงานรัฐเราจะเรียกว่ากรมส่งเสริมการเกษตรค่ะภายใต้การดำเนินงานของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ค่ะ อืม
ตัวสำนักงานเกษตรจังหวัดนั้นนะคะก็จะมีเราจะได้รับหน้าที่หรือภารกิจคือเราจะเป็นหน่วยเลขาค่ะเพราะว่า
ค่ะ
ระดับประเทศเราจะมีคณะทำงานเป็นคณะกรรมการวิสาหกิจชุมชนระดับประเทศซึ่งมีท่านนายกรัฐมนตรีนะคะเป็นประธานในโซนภูมิภาคระดับจังหวัดแล้วก็จะมีผู้ว่าราชการจังหวัดค่ะก็จะเป็นประธานคณะกรรมการวิสาหกิจชุมชนระดับจังหวัดนะคะโดยสำนักงานเกษตรจังหวัดนะคะก็คือกลุ่มงานกลุ่มส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกรจะทำหน้าที่เป็นเลขาค่ะซึ่งหน้าที่หลักของเราก็คือจะให้ความสำคัญในเรื่องของงานธุรการค่ะการศึกษาข้อมูลรวมไปจนถึงการจัดการประชุมต่างๆค่ะก็จะเป็นหน่วยที่สำนักงานเกษตรจังหวัดจะต้องดำเนินการอีกส่วนหนึ่งค่ะสำนักงานเกษตรจังหวัดแล้วก็ร่วมกับสำนักงานเกษตรอำเภอค่ะเราจะเป็นนายทะเบียนค่ะอาจารย์บิ๊ก
อืม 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 ค่ะ อ๋อๆๆน่าสนใจยังไงคะ
หมายความว่าถ้าสนใจที่จะรวมกลุ่มกันเป็นวิสาหกิจชุมชนแล้วจะต้องมีการจดทะเบียนค่ะเป็นการรับรองการขึ้นทะเบียนกลุ่มโดยเกษตรอำเภอจะเป็นนายทะเบียนค่ะเป็นคนลงนามเพื่อรับรองว่ากลุ่มนี้นะคะ
ค่ะ อืม
สามารถที่จะเป็นกลุ่มได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายไม่ขัดต่อศีลธรรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีการตรวจสอบโดยนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรระดับตำบลที่เราเรียกว่าเกษตรตำบลเนี่ยนะคะ
อืม อืม ค่ะ
เมื่อเราได้ข้อมูลแล้วว่ามีการรวมกลุ่มของคนในชุมชน7คนนะคะขั้นต่ำนะคะย้ำเลยวิสาหกิจชุมชนจะต้องไม่น้อยกว่า7คนนะคะ
อืมค่ะ ค่ะ
รวมกลุ่มกันเพื่อจะเนี่ยจัดการกับทุนในชุมชนที่มีอยู่เพื่อเป็น
อืม
ผลิตหรือบริการอะไรขึ้นมาสักสิ่งหนึ่งอะค่ะ
อืม
นักวิชาการประจำตำบลก็จะเข้าไปดูข้อมูลค่ะว่าที่คุณยื่นคำร้องมาเนี่ยมีอะไรที่ขัดกับข้อกฎหมายหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะถ้าไม่มี
อืม
นายทะเบียนก็คือเกษตรอำเภอก็จะลงนามนะคะก็ถือได้ว่าคุณก็เป็นวิสาหกิจชุมชนที่ถูกต้องตามกฎหมายและมีพระราชบัญญัติวิสาหกิจชุมชนพรบปี
อืม
2548 เป็นคน
อืมคุ้มครองอีกครั้งหนึ่งอืม
คุ้มครองเลยค่ะว่าคุณได้รวมกลุ่มอย่างถูกต้องตามกฎหมายและสามารถที่จะ
อืม
ได้รับสิทธิประโยชน์ต่างๆเกี่ยวกับ ทางภาครัฐและภาคเอกชนได้เลยค่ะ
ค่ะนอกจากนั้นปัจจุบันตอนนี้เนี่ยแนวคิดของการบริหารธุรกิจของวิสาหกิจชุมชน หรือโมเดลในการทำธุรกิจเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะก็ต้องเท้าความนะคะว่าปัจจุบันเนี่ยโลกเราได้เปลี่ยนไปเยอะนะคะแล้วก็อย่างที่แจ้งไปข้างต้นว่าคือเราจะมีกลุ่มวิสาหกิจที่เป็นพื้นฐานเยอะเลยค่ะ
อืม อืม
80% เลยทีเดียวนะคะ
อืม
ซึ่งตอนนี้สิ่งที่สำนักงานเกษตรจังหวัดร่วมกับสำนักงานเกษตรอำเภอที่จะทำได้ก็คือให้เขาตื่นตัวค่ะ
ค่ะ อืม
สิ่งที่จะทำให้เขาตื่นตัวนั่นได้ก็คือว่าทุกๆปีค่ะเราจะมีแบบประเมินที่เราเรียกว่าแบบประเมินศักยภาพวิสาหกิจชุมชนค่ะเหมือนกับว่าเขาต้องตรวจเช็คสุขภาพเขาว่าธุรกิจของเขาตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะเป็นสิ่งที่เขาจะต้องปฏิบัติโดยจะมีนักวิชาการส่งเสริมเข้าการเกษตรเข้ามาเป็นพี่เลี้ยงนะคะว่าในปีหนึ่ง1ปีที่ผ่านมานะคะวิสาหกิจชุมชนของคุณ
อืม อืมๆ อืม
ตรวจสุขภาพอะค่ะดูว่าเป็นยังไงบ้างโดยเราจะมีหลักการอยู่ประมาณ5ประเด็นด้วยกันนะคะที่กลุ่มจะต้องมีการดำเนินกับตัวเองนะคะอย่างแรกเลยก็คือเรื่องของความคิดริเริ่มสำคัญที่สุดค่ะอาจารย์บีทเพราะว่า
อืมอะไรบ้างคะ ค่ะ อืม
จุดเริ่มต้นของการประกอบเป็นวิสาหกิจชุมชนเนี่ยค่ะอยู่ที่ความคิดริเริ่มเลย
อืม
หมายความว่ากรอบแนวคิด นะคะสิ่งที่คุณคิดขึ้นมา มันมีทิศทางเป็นอย่างไรเพราะอย่าลืมว่าวิสาหกิจชุมชนก็คือการจัดการทุนในชุมชนของเราเพื่อประกอบกิจการขึ้นมานะคะเราอย่าหลงประเด็นไม่ใช่ว่าเราจะผลิตอะไรก็ได้แต่ว่ารับซื้อจากข้างนอก
อืมๆ อืมค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะมันจะทำให้คอนเซปต์หรือว่าเจตนารมณ์ของวิสาหกิจเนี่ยมันผิดเพี้ยนไปนะคะอย่าลืมว่าวิสาหกิจชุมชนความคิดที่เริ่มจะต้องมาจากคนในชุมชนค่ะเราจะต้องเริ่มตั้งแต่ทำใช่ช่วยกันคิดช่วยกันทำและก็ช่วยกันแก้ปัญหา
ค่ะ อืมช่วยกันคิด อ๋อ
สิ่งนี้จะทำให้ธุรกิจหรือว่าวิสาหกิจชุมชนของคุณน่ะยั่งยืนได้มันเป็นสิ่งแรกที่เราต้องคิด
อืมก็ต้องอาศัยไม่ใช่เป็นประธานคนเดียวนะคะต้องอาศัยความร่วมมือกันกับ
ใช่แล้วค่ะ ถูกต้อง
สมาชิกนะคะ
นะคะสำคัญที่สุดคือเวทีชุมชนค่ะเพราะว่ากระบวนงานเวทีชุมชนแผนตำบลอย่างเงี้ยค่ะจะเป็น
อืม
จุดที่มาที่ทำให้รู้ว่าเราจะมีอะไรเกิดขึ้นมาในชุมชนเราหรือไม่อย่างเงี้ยค่ะ
อื ม
ลำดับต่อมานะคะก็จะเป็นในเรื่องของความสามารถในการบริหารจัดการสถาบันตรงนี้ต้องขอความร่วมมือจากทุกคนที่เป็นหนึ่งในสมาชิกกลุ่มเลยนะคะเพราะว่าการขับเคลื่อนงานจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเราต้องมีการวางแผนที่ชัดเจนนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงินทุนเรื่องของทรัพยากรเรื่องของการตลาดเรื่องของแรงงานทั้งหมดนี้จะต้องขอความคิดเห็นหรือว่าเป็นมติร่วมกันของคน
อืม อืมอือๆ อืม
ในกลุ่มเลยค่ะแล้วก็หัวข้อต่อมานะคะในเรื่องของการมีบทบาทความเป็นส่วนร่วมของสมาชิกในกลุ่มนะคะอย่างที่
เออ หัวใจสำคัญนะคะ
หัวใจสำคัญเลยที่อาจารย์วิทย์บอกว่าเรื่องประธานอย่างเงี้ยเนาะ
ค่ะ
ไม่ใช่ประธานตัดสินใจคนเดียวเนาะมันจะมีหลายๆแผนกหลายๆฝ่ายที่เกี่ยวเนื่องกับกระบวนงานนะคะเพราะฉะนั้น
อืม อืม
การประชุมเป็นสิ่งที่สำคัญมีปัญหาอะไรจะต้องมีการประชุมนะคะประชุมแล้วต้องมีการจดบันทึกสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในการดำเนินงานวิสาหกิจชุมชนเนาะ
อืม ค่ะๆ
ประเด็นต่อมาค่ะเรื่องของความมั่นคงทางด้านการเงินอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
อย่างข้อมูลที่ผ่านมาในอดีตเนี่ยเราจะพบว่าวิสาหกิจชุมชนไม่มีการจดบันทึกค่ะ
อืมนี่คือปัญหาเลยเนาะ
ใช่ไม่มีการจดเพราะฉะนั้นเราจะไม่มีข้อมูลว่า Data ที่เป็นข้อมูลในอดีตว่าเราจะต้องปรับหรือต้องแก้อะไรหรือเปล่านะคะเพราะฉะนั้นในสิ่งที่สำนักงานเข้าไปเติมเต็มคือให้ความสำคัญเรื่องนี้ค่ะว่าเราทำอะไรเราจะต้องมีการจดบันทึกอย่างชัดเจนนะคะแล้วก็ถูกต้องเพราะข้อมูลตัวนี้เราสามารถที่จะปรับใช้ในอนาคตได้สุดท้ายค่ะวิสาหกิจชุมชนแตกต่างจากธุรกิจชุมชนก็คือในเรื่องของให้ความสำคัญในเรื่องของทรัพยากรการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเราจะผลิตอะไรถ้ามันเกิดสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นกับชุมชนเนี่ยคนที่ได้รับผลกระทบตรงๆนั่นก็คือคนในชุมชนเพราะฉะนั้นวิสาหกิจชุมชนจะต้องให้ความสำคัญกับทรัพยากรนะคะการอนุรักษ์แล้วก็สิ่งแวดล้อมให้ดีเพราะฉะนั้นทั้ง5หัวข้อเนี่ยก็จะทำให้วิสาหกิจชุมชนดำเนินกิจกรรมได้อย่างยั่งยืนอย่างแท้จริงค่ะ
อืม อืม อื ม อืม อ๋อจากที่คุณยูเล่ามาเนี่ยจะเห็นได้ว่าวิสาหกิจชุมชนเนี่ยมีวิถีของการดำเนินงานหรือโมเดลการดำเนินงานของทางธุรกิจนี่ที่สอดคล้องกับบริบทของพื้นที่โดยเฉพาะ3จังหวัดชายแดนภาคใต้น่าจะอาศัยการพัฒนากลุ่มอย่างยั่งยืนนะคะโดยการพึ่งตัวเองและอีกอย่างหนึ่งบทบาทของภาครัฐจะมีส่วนช่วยผลักดันแล้วก็สนับสนุนให้วิสาหกิจชุมชนเกิดการยั่งยืนในระยะยาวได้ด้วย